ค่ะคุณสิริมาคุณพึ่งนภาคะแม้ว่าผลการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ของกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าทั้ง ห้าร้อย คน ทั้ง สาม ตลาดที่มีการตรวจเมื่อวานจะยังไม่ทราบผลนะคะ แต่ว่าบรรยากาศที่ตลาดสดเทศบาลหนึ่งเมืองชัยภูมิขณะนี้ก็ค่อนข้างเงียบเหงาค่ะ หลังพบว่ามีกลุ่มผู้ค้าบางคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากคลัสเตอร์กุดแคน ก็ทำให้ประชาชนไม่กล้าออกมาจับจ่ายซื้อสินค้าค่ะ ไปดูบรรยากาศที่ตลาดสดเทศบาลหนึ่งเมืองชัยภูมิ ซึ่งทีมข่าว ThaiPBS ลงพื้นที่สำรวจในช่วงเช้า เพราะว่าบรรยากาศไม่ค่อยคึกคักค่ะ สังเกตได้จากแผงค้าที่ว่างลงจำนวนมาก แม่ค้าบอกว่าขายของไม่ได้ ประชาชนออกจากบ้านน้อยลง หลังพบการระบาดเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ในชุมชนกุดแคน ซึ่งไทม์ไลน์ที่ปรากฏพบว่าผู้ติดเชื้อบางคนไปเดินตลาด รวมถึงผู้ค้าบางคนก็สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อก่อนหน้านี้ค่ะ จึงทำให้ขณะนี้กลุ่มผู้ค้าในตลาดสดเทศบาลและก็ตลาดโต้รุ่งติดเชื้อแล้ว สาม คน อสมชุมชนทานตะวันเขตเทศบาลเมืองชัยภูมิบอกว่า หลังชายวัย หกสิบ ปีติดเชื้อ แต่ก็ยังปรากฏคนในครอบครัวออกมาขายของที่ตลาดโต้รุ่งเช่นเดิม ซึ่งอาจทำให้ประชาชนและก็ผู้บริโภคมีความกังวลมากขึ้นค่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ
อืม
ทีนี้ก็ไปบอกเขาว่าทำไมไม่ไปตรวจทำไมไม่กักตัวเขาก็ไม่ตอบอะไร
อืม หมายถึงว่าก่อนทราบผลว่าสามีเขาจะติดเหรอคะ
เขาเขาไม่เคยอยู่บ้านใช่ค่ะคือคือเราก็จะไปบอกลูกบ้านอะว่าเออคือต้อง save ตัวเองว่าใครไปไหนมาไหนก็ให้บอกอะไรอย่างเงี้ยเวลามีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคนชายวัยหกสิบปีที่ติดเนี่ยติดมาจากคลัสเตอร์กุดแคนเหรอคะ
ไม่แน่ใจนะคะใช่ไหมพี่
ติดมาจากกุดแคน
เขาเขาจะเป็นแบบเพื่อนเขาก็ชอบไปเพื่อนฝูงเขาอยู่แถวนั้น จริงๆแล้วผัวเมียคู่นี้เขาไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันอ่ะเขาก็จะแยกกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ทำงานเขาเขาก็มาช่วยเมียเขาอยู่ค่ะ
สถานการณ์โควิด สิบเก้า ระลอกใหม่กระทบต่อพ่อค้าแม่ค้านะคะ ทางเทศบาลต้องงดเก็บค่าเช่าแผง ซึ่งก็พอจะแบ่งเบาภาระได้บ้าง แม่ค้าขายข้าวขาหมูคนนี้บอกว่าก่อนการระบาดของโควิด ทำข้าวขาหมูวันละ สี่ถึงห้าพัน บาทนะคะ ที่เคยขายได้ แต่ว่าทุกวันนี้ขายได้วันละพันกว่าบาทเท่านั้น จะไม่ออกมาขายก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าปากท้องก็ต้องกิน ส่วนบางแผงที่ต้องใช้คนงานนะคะ ก็ต้องหยุดไป เพราะว่าออกมาขายก็ไม่คุ้มทุนค่ะ
ค่ะเขาไม่คุ้ม เพราะว่ารายจ่ายแต่ละร้านก็ใช้ลูกน้องทำคนเดียวก็ไม่ไหว
อืม อย่างของป้าที่ทำขาหมูเนี่ย
แต่
ถามเนี่ยสักกี่วันถึงจะหมด
ประมาณสองวัน
สองวัน
สองวัน
ก็เดิมนี่วันต่อวันก็หมดแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ต้องทำใจหรอกคุณ
ค่ะ
แม่บอกว่า ออกไปเถอะลูก อยู่บ้านก็ไม่มีอะไร
อืม
ปากอยากท้องหิว
ไม่มาก็ไม่ได้
ปากอยาก ยังไม่มาก็ไม่ได้
อืม
หนึ่งค่าน้ำค่าไฟ ไหนจะอยู่จะกินอีกคุณลำบาก
ส่วนยอดผู้ติดเชื้อจังหวัดชัยภูมิวันนี้ติดเชื้อ เก้า คน จำนวนนี้มาจากคลัสเตอร์ชุมชนกุดแคน ห้า คน อำเภอจตุรัส สาม คน และอำเภอเทพสถิต หนึ่ง คนค่ะ ซึ่งผู้ป่วยที่พบในต่างอำเภอพบว่าเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร และวันนี้มีผู้เสียชีวิต หนึ่ง คน เป็นหญิงชาวอำเภอหนองบัวแดงอายุ หกสิบเก้า ปี รวมยอดผู้ติดเชื้อสะสม สองร้อยสี่สิบหก คน แล้วก็เสียชีวิตรวม หก คนค่ะ ค่ะ คุณพึ่งนภาคุณสิริมาคะจนถึงขณะนี้ก็ยังไว้วางใจไม่ได้นะคะสำหรับยอดผู้ติดเชื้อในจังหวัดชัยภูมิค่ะ เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและควบคุมโรคลงพื้นที่คัดกรองเชิงรุก ตรวจกลุ่มเสี่ยงพ่อค้าแม่ค้าจำนวน ห้าร้อย คนนะคะ ส่วนสัปดาห์หน้าก็จะลงพื้นที่ตรวจคัดกรองเชิงรุกในชุมชนโนนสมอแล้วก็พื้นที่รอบนอกค่ะ หลังพบว่าขณะนี้เชื้อได้แพร่กระจายไปยัง สิบ ชุมชนแล้วค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณมยุรีค่ะ